อบจ.พิจิตรอุดหนุน สอง ล้านบาทจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีวัดท่าหลวงชิงถ้วยพระราชทาน เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนหลวงพ่อเพชรวิทยา อำเภอเมืองพิจิตร นายธวัชชัยเลี้ยงประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยพระเมธีธรรมประนาถ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าหลวง พันตำรวจเอกกฤษฎาภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร นางสาวพรพันธ์กลิ่นเกษร วัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรและนายเลิศชายหวังตระกูลดี ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครสวรรค์ ร่วมแถลงข่าวงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดจัดงานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณลำน้ำน่าน หน้าวัดท่าหลวง พระอารามหลวง อำเภอเมืองพิจิตรสำหรับวันเริ่มการแข่งขันคือในวันที่ สาม กันยายน ก่อนแข่งขันจะมีพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา ชมขบวนเรือพระราชพิธีจำลอง อัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกอบด้วยขบวนเรือพระที่นั่งจำลองสามลำ คือเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ และนารายณ์ทรงสุบรรณ เรือรูปสัตว์สี่ลำ คือเรือภารีรังทวีป สุครีบครองเมือง ครุฑเหินเห็ดและคุดเตร็ดใจจักร ระหว่างขบวนเรืออยู่กลางลำน้ำจะมีบทกาพย์แห่เรือบรรยายริ้วขบวนมนต์เสน่ห์เมืองพิจิตร ส่วนในวันที่ สี่ กันยายนจะเป็นการชิงชัยเรือยาวประเภทต่างๆ ซึ่งสนามหน้าวัดท่าหลวงแห่งนี้ถือเป็นสนามแข่งเรือยาวที่ได้มาตรฐานของประเทศไทย และมีการแข่งขันทุกปีต่อเนื่องตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบโดยถือเอาวันเสาร์และวันอาทิตย์แรกของเดือนกันยายนเป็นกำหนดการแข่งขันและว่างเว้นไปสองปีคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อสถานการณ์เบาบางจึงพร้อมจัดงานปีนี้เป็นปีที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ซึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้จะมีเรือเข้าแข่งขันจากทั่วประเทศจำนวน สี่สิบสาม ลำดังนี้ ประเภทเรือยาวเล็กไม่เกิน สามสิบ ฝีพายประเภทเรือยาวเล็กไม่เกิน สามสิบ ฝีพายภายใน ประเภทเรือยาวกลางไม่เกิน สี่สิบ ฝีพาย ประเภทเรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพาย และประเภทเรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพายโบราณ รวมทั้งเรือยาวใหญ่ ห้าสิบห้า ฝีพาย จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
สิงคโปร์ Japan นลาว
วันนี้เป็นการ เชิญชวนนะครับพี่น้อง ให้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดพิจิตรในการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีการแข่งขันกันมาสองปีเนื่องจากสถานการณ์โควิดเพราะนั้นฝีพายนะครับที่ต้องบอกว่าอัดอั้นกันมาสองปีแล้วครับปีนี้พร้อมนะครับที่จะระเบิดศึกในริมฝั่งแม่น้ำน่านนะครับหน้าวัดท่าหลวงนะครับซึ่งปีนี้ทราบข่าวนะครับว่านอกจากเรือดีๆดังๆที่ไปได้แชมป์ในหลายๆสนามก่อนที่จะมีการแข่งขันของ หน้าวัดท่าหลวงของเราก็จะมีเรือจากประเทศลาวด้วยนะครับปีนี้ที่จะมาแข่งขันในสนามแห่งนี้นะครับเพราะนั้นก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องนะครับได้มาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับ
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรของเรานะครับได้มีการสนับสนุนงบประมาณผ่านทาง วัฒนธรรมจังหวัดนะครับเป็นจำนวนสองล้านบาทเพื่อให้การจัดงานของจังหวัดพิจิตรของเรา ยิ่งใหญ่ ไม่ แพ้ที่ใดสำหรับในปีนี้นะครับก็ เรามี เรือทั้งหมดประมาณ สี่สิบสาม แห่งมาจากทั่วประเทศเลยนะครับ เชิญชวนทุกท่านมา เที่ยวชมนะครับแล้วก็จะได้มีโอกาส กราบไหว้หลวงพ่อเพชรของเราด้วยนะครับเป็น พระประจำจังหวัดนะครับซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
สำหรับสีสันสำคัญของงานแข่งเรือพิจิตรคือลีลาการพากเรือเป็นต้น แบบให้หลายจังหวัดสร้างความสนุกสนานเร้าใจผู้ชมตลอดเวลา
จุดปล่อยตอนนี้สนามของจังหวัดพิจิตรมาปูอยู่ไม่ได้เลยเมื่อจระเข้ไหลจระเข้ไหลของจังหวัดพิจิตรเจ้าของตำแหน่งเจ้าของตำแหน่งนามว่าพญาพญาพญา
คนมาตายอยู่แล้วกันไม่ได้แล้วนะว่าถ้าหลวงบ้านเอาหลวงเอาแล้วเรือเรือจะมาดูยังมองไม่ออกแล้วก็บอกเขาไม่ได้ว่าไข่น้ำไข่ไข่น้ำไข่
นายกมีแก้วขบวนหรือกำนันมีแก้วขบวนต่างคนต่างไปต่างคนต่างกันต่างคนไปแต่ยุทธการผู้การวินัยบอกว่าไม่เดินไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ขอด้วยยุทธการนาวาก็ถือว่าเก่งยุทธการนาวาก็ถือว่าเก่งที่ว่าถ้าเก่าเจอเก่งเก่าเจอเก่งแบบนี้อะไรจะเหลืออะไรจะเหลือครับสู้กันไปจนสู้กันไปจนสู้กันระยะสุดท้ายพอคุ้มอะไรเข้า เส้นชัย